สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพรองศาสตราจารย์บุญเสริมผู้สาลี วันนี้เวลา 17:22 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส ในการพระราชทานเพลิงศพรองศาสตราจารย์บุญเสริมผู้สาลีข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมโดยไม่ทราบสาเหตุระหว่างนำส่งโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2564 สิริอายุได้ 78 ปี รองศาสตราจารย์บุญเสริมผู้สาลีเกิดเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2485 เป็นบุตรของนายกิมชุนแซ่อุ้ยกับนางทองแจ่มผู้สาลีสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนประชาบาลวัดตโนดโรงเรียนนครหลวงอุดมรัฐวิทยาและโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยตามลำดับ จากนั้นเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทสาขาเศรษฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยแอริโซนาสหรัฐอเมริกา ด้านการทำงานเริ่มรับราชการที่กองเศรษฐกิจการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อปี 2510 จากนั้นได้เป็นอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงและได้รับแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่สำคัญต่างๆเช่นหัวหน้าภาควิชาเศรษฐศาสตร์การเกษตรผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรม รองศาสตราจารย์บุญเสริมผู้สาลีเป็นผู้ที่มีความรู้ด้านการขับร้องเพลงไทยและมีความสามารถในการเล่นซอทุกชนิด นอกจากนี้ยังเป็นบุคคลสำคัญช่วยอนุรักษ์ส่งเสริมงานด้านดนตรีไทยถ่ายทอดงานด้านเครื่องสายให้กับศิษย์และทุ่มเทในการจัดงานดนตรีไทยอุดมศึกษามาโดยตลอดและเป็นที่ปรึกษาชมรมดนตรีไทยมหาวิทยาลัยรามคำแหงนาน 26 ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานสิ่งของแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้ที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 30 อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมร่วมพูดคุยให้กำลังใจกับผู้ประสบเหตุทั้ง 3 เหตุการณ์ประกอบด้วยเหตุการณ์เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2565 คนร้ายลอบวางระเบิดขณะที่เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนได้รับบาดเจ็บ 10 รายเหตุการณ์วันที่ 30 มีนาคม 2565 คนร้ายลอบวางระเบิดขณะที่เจ้าหน้าที่เดินทางไปส่งหมายเรียกพยานเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิต2นายและบาดเจ็บ2นาย และเหตุการณ์วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 คนร้ายขว้างระเบิดหน้าป้อมยามที่ทำการโรงไฟฟ้าเขื่อนบางลางเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ3ราย จากนั้นองคมนตรีได้เดินทางต่อไปยังโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนเพื่อประชุมติดตามผลการดำเนินงานของโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ การจัดการเรียนการสอนรุ่นที่ 12 และการเตรียมความพร้อมการดำเนินงานเปิดภาคเรียนรุ่นที่ 13 ร่วมกับคณะกรรมการบริหารสถานศึกษามีเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ผู้อำนวยการโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้คณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาคเอกชนเข้าร่วมประชุม โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้เปิดสอนเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2553 ปัจจุบันเปิดสอนหลักสูตรวิชาช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ช่างซ่อมรถยนต์และเครื่องจักรกลการเกษตรช่างเชื่อมและช่างไฟฟ้าใช้เวลาเรียนหลักสูตร 1 ปี จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ